สวัสดีหนุ่มหล่อสาวสวยทุกท่านครับ อยู่กับผม GookSiam วันนี้เราจะมารีวิววิธีการติดตั้งไฟหรี่ด้วยตัวเอง หากเพื่อนคนไหนสนใจสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ใน Lazada ในราคาเพียง 25 บาท ในตำแหน่งของไฟหรี่ของรถแต่ละรุ่นนะครับ ก็น่าจะอยู่ในตำแหน่งใกล้เคียงกัน แต่เราจะมาลองเปลี่ยนกันเลยนะครับ ไฟหรี่ของ Honda City จะอยู่บริเวณนี้นะครับ ก็มองลงไปด้านล่างจะเห็นปลั๊กไฟอยู่ อีกฝั่งหนึ่งก็จะอยู่ในบริเวณแถวนี้นะครับ การถอดปลั๊กไฟหรี่ เพียงแค่เราใช้มือเอื้อมเข้าไปทางช่อง จากนั้นจับที่ปลั๊กแล้วก็หมุนไปทางซ้ายมือนะครับ ดึงออกมาเบาๆแบบนี้ และในส่วนของหัวไฟนะครับ เราสามารถดึงออกมาได้เลยนะครับ แบบนี้ครับ ไฟอีกดวงหนึ่งเราก็ถอดในลักษณะเดียวกันนะครับ จากนั้นก็ให้นำไฟดวงใหม่เสียบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ลองเปิดสวิตช์ไฟเพื่อเช็คดูว่าไฟติดหรือเปล่า ถ้าไฟไม่ติดนะครับ ถอดหัวไฟออกนะครับ แล้วจากนั้นก็ให้สลับด้าน แล้วก็เสียบเข้าไปใหม่อีกครั้งหนึ่ง เมื่อเราตรวจสอบความเรียบร้อยดูแล้วว่าไฟทั้งสองดวงติดครบ เราก็จะทำการเสียบปลั๊กไฟกลับไว้เหมือนเดิมนะครับ โดยการเสียบเข้าไป และจากนั้นหมุนไปทางขวามือเบาๆนะครับ ของรีโมทนะครับ อย่าลืมถอดแผ่นรองถ่านออกก่อนนะครับ เราสามารถเลือกเปลี่ยนสีไฟได้ตามที่เราต้องการ หรือว่าจะเลือกเปลี่ยนเป็นโหมดไฟกระพริบ หรือว่าเป็นโหมดไฟต่างๆที่เขามีมาให้ ก็ลองกดเล่นดูตามนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดติดตามและกดแชร์วิดีโอเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ